Rare item ของทุกคน เหมือนกับยาเลยอะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้ามีของกินในเซเว่นนะคะที่น่าลองทานมากเลยค่ะทุกคนและที่สำคัญก็คือเป็นขนมแบบ rare item ค่ะทุกคน
รู้ไหมทำไมถึงเป็น rare item เพราะว่าน้องสาวฟ้านะคะบอกว่าเฮ้ยพี่ฟ้าขนมอันเนี้ยคือวางขายนะ ก็จะหมดไวมากเลย
ฟ้าก็เลยเฮ้ยจริงเหรอมันคืออะไรยังไงนะคะก็คือน้องคนนี้เลยจ้า ตาดา อันนี้นะคะเป็นเยลลี่นะคะเยลลี่ที่แบบเป็นแบบผลไม้ต่างๆนานานะคะนี่เลยเขามีทั้งหมด3รสชาตินะคะก็จะมีรสพีชสตรอเบอรี่แล้วก็แอปเปิลนั่นเองนะคะฟ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าลองทานมากเลยก็อยากจะมาหยิบยกให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าเป็นอะไรยังไงรสชาติเป็นอะไรยังไงนะคะบอกเลยว่าขนมแนวนี้นะคะน้องๆหนูน่าจะชื่นชอบนะคะและราคาก็ไม่ถึง20 บาทนะคะประมาณ 18-19 บาทนั่นแหละทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะ ก็มาลองแกะชิมกันดีกว่าค่ะฟ้าอยากชิมรสพีชก่อนนะคะก็เดี๋ยวแกะเลย รสพีชอะเป็นแบบน่ารักมาก ดูดิเป็นลูกพีชอย่างนี้เลยค่ะทุกคนเนาะ ออกอะค่ะทุกคนคือใช้ฟันแกะเลย เขาจะมีความรู้สึกว่านุ่มๆมีกลิ่นพีชคือหอมมากแล้วก็ตรงกลางจะเป็นไส้แบบเปรี้ยวๆอมหวานเนื้อคนไส้ของจะเป็นอย่างนี้ ตัวคิดว่ารสพีชอร่อยนะรสพีชอร่อยหอมต่อไปค่ะทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะลองชิมรสแอปเปิลกันนะคะ สีน่ารักมากแล้วลูกคือน่ารักมากจริง packaging คือให้10 10 10 10เลยทุกคนดูลูกเขาดิเขาจะเป็นอย่างเงี้ย น่ารักเนาะ อ๋อ อ๋อ อ๋ออุ้ยไส้แตกอ่ะชิมก่อน แกะไม่ออกจริงนะทุกคน มันแน่นมากอ่ะเสียดายไส้อะทุกคนไส้แตกไปแล้วหนึ่ง อันเนี้ยมีความแบบหอมแอปเปิ้ลมากแล้วคือดูไส้ดิไส้เปรี้ยวกว่ารสพีชอีกอะเอ้ยชอบรสแอปเปิ้ลจังเลยอะหอมอะ รสแอปเปิ้ลอร่อยจริงอันนี้ก็เป็นรสสุดท้ายแล้วนะคะเป็นรสที่ฟ้าคิดว่าน่าจะอร่อยที่สุดก็เลยเก็บไว้สุดท้ายนะคะ ก็คือรสสตรอเบอรี่นั่นเองนะคะนี่เลยลูกน่ารักมากเหมือนลูกสตรอเบอรี่จริงๆเลยอะนี่เลยแล้วก็แกะอย่างเงี้ย แกะอย่างเงี้ยเลย แกะเลย แกะไม่ออก แกะได้แล้วค่ะแกะทีนี้เหล็กจะหลุดเลยเนี่ย กลิ่นสตรอเบอรี่อ่ะเหมือนกับยาเลยอ่ะทุกคน <laughs> ไม่อร่อยเลยอ่ะสตรอเบอรี่อ่ะ เหมือนยาเลยทุกคนเลยไม่เอาขออนุญาตนะคะอ่ะทุกคนมาสรุปรสชาติกันดีกว่านะคะว่ารสชาติไหนถูกใจฟ้ามากที่สุดนะคะก็คือรสแอปเปิ้ลนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งรสแอปเปิ้ลนะฟ้ามีความรู้สึกว่ามันหอมมันเปรี้ยวมันอร่อยมากเลยค่ะทุกคนรสต่อไปก็คือรสพีชนะคะรสพีชคือแบบเฮ้ย ก็ถือว่าโอเคไม่ได้แย่นะคะแต่รสสุดท้ายคือรสสตรอเบอรี่เป็นที่แบบว่าเราคาดหวังว่ามันน่าจะเป็น rare item จริงๆก็คือเหมือนยาเลยทุกคน เอาล่ะทุกคนถ้าใครอยากลองซื้อลองทานด้วยนะคะสามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะคะเป็นขนมที่ลงปุ๊บหมดไวปั๊บเลยจ้าถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฝากด้วยนะคะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งไปเลยนะคะเวลาฟังลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้พาวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายสวัสดีค่ะ